สวัสดีพี่น้องปองปายท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน อัสลามนี้วันที่สามสิบมีนาคม สองพันหกสิบแปด วันนี้จะมาอัปเดตสภาพอากาศประจำวันที่สามสิบ ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายๆสิบห้านาฬิกา บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางกำลังเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมทางภาคเหนือภาคอีสาน จะทำให้ฝนตกลมกระโชกแห้งบางพื้นที่ได้พี่น้อง จากความกดอากาศสูง กำลังอ่อนถึงปานกลาง จะลงมาปกคลุมทางภาคอีสานภาคเหนือด้านตะวันออกตอนและตอนบน ในช่วงวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด ขณะนี้มีบริเวณฝนตกอยู่หลายพื้นที่ช่วงเช้าตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมา ช่วงตีสองตีสาม แถวแถวสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาขึ้นไปถึงขอนแก่น เพชรบูรณ์เมืองเลย พื้นที่สีเขียวๆเหลืองๆเข้มๆบริเวณฝนกำลังตกหนัก โดยเฉพาะนครราชสีมาอันนี้เป็นความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง เส้นขาวๆมีแถบกำกับ ลงมาปกคลุมภาคอีสาน ความอากาศเย็นปะทะอากาศร้อนทำให้อากาศแปรปรวนได้พี่น้อง ทำให้เกิด ฝน ลมกระโชกแรงพายุหรือร้อนเกิดขึ้นได้บางหม่องบางพื้นที่บางอำเภอบางจุด โดยเฉพาะภาคอีสานด้านตะวันออกก่อนหมู่มื้อนี้ ถัดไปก็เป็นภาค ตะวันออกภาคกลางภาคใต้ ตามลำดับ ช่วงเช้าแต่มื้อนี้เป็นต้นแต่มื้อเช้าเป็นต้นมาเนาะพ่อนะแถบสีเหลืองๆเด้อพี่น้อง ตามภาพโมเดลภาพจำลองแถบสีเหลืองๆนั่นแหละพี่น้องพื้นสีเหลืองๆสีเหลืองคือฝนตกแห้ง แถวนครราชสีมาเกือบทั้งจังหวัดเลย ลามมายาวไปถึงขอนแก่นอุดรฮอดเมืองเลยเพชรบูรณ์ ทางนี้ก็บุรีรัมย์สุรินทร์ ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงเศษนี้ชนะ บันทึกภาพก็อยู่ประมาณ แถวโคราชนครราชสีมา พื้นที่สีเหลืองๆ ฝนตกหนัก ตกหนักตกแน่ตกแซ่ตกนาน อาจจะมีแต่แค่ฝนบางพื้นที่เด้อพี่น้องบ่มีลมกระโชกแรงบ่มีลูกเห็บตก อันเรื่องมีจะเป็นบางหม่องบางพื้นที่บางจุดชั่วครั้งชั่วคราว มัน เมืองสภาพอากาศมื้อนี้วันที่สามสิบ ฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานด้าน ตะวันออก ก่อนก็มาภาคอีสานตอนกลางลงไปถึงภาคอีสานตอนล่าง ด้านตะวันตก นครราชสีมาเดินน้ำฝนเป็นฝนหนักที่สุดคือนครราชสีมา เกือบทุกอำเภอ เกือบเต็มพื้นที่เด้อพี่น้องปองไป แถวแถวนครราชสีมา เดี๋ยวก็ค่อยๆเลื่อนลงไปทางภาคตะวันออกภาคกลาง ขณะเวลาตอนเช้ายังยังตกอยู่แถวนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ไปไปถึงขอนแก่น ฮอดอุดร แต่หนักสุดก็อยู่นครราชสีมาพื้นที่สีเหลืองๆตามภาพโมเดลภาพจำลอง อันนี้ภาพเป็นจำลองพื้นที่ทั่วประเทศไทย ตกกระจายอยู่หลายพื้นที่อันนี้ขณะนี้กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคตะวันออกแถวสระบุรีอยุธยา ภาคตะวันออกก็แถวจันทบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทรานครนายก ออกภาคกลางภาค เหนือตอนล่างตามลำดับต่อไปวันที่สามสิบเอ็ด สำหรับภาคใต้จะได้รับผลกระทบในวันที่หนึ่ง สอง สาม ถึงวันที่สอง ทางด้านอ่าวไทยประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ฝนตกหนักตกแน่ตกแช่ตกนานขึ้นมาเนาะ ขณะนี้กำลังตกหนักอยู่แถวๆภาคตะวันออกและภาคกลางแถวสระบุรีอยุธยา ตาม อำเภอตามรายชื่อที่อันนั้นมีภาพมีฟ้าแลบฟ้าร้องด้วยนะด้วยเด้อพี่น้องปองไป นี่สัญลักษณ์ฟ้าแลบเป็นยักษ์ขาวๆยักษ์ๆฟ้าแลบฟ้าร้อง แถวแถวปากเกร็ดสามโคก นนทบุรี ขึ้นไปถึงหาอยุธยานครศรีอยุธยาสระบุรี ส่งเวลาบ่ายสองบ่ายสามขณะนี้บ่ายกำลังรายงานบ่ายสามโมงสิบห้านาฬิกา ตามภาพจะลองภาพโมเดล ขณะนี้กำลังรายงาน สภาพพื้นที่ สภาพอากาศ พื้นที่ฝนตกเด้อพี่น้องฟังไป